คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ 1 เมษายนคืองวดต่อไปนะครับ 7 งวดสถิติมาเฟ้นหาหน่วยบนกันสำหรับสูตรนี้ครับ มาฝากมาแบ่งปันมาแชร์กันครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ปักหลักหน่วยบนครับมาหลักแสน 10 ล่างหน่วย 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 บวก 054 คงที่นี่แหละครับ 3 สูตร 3 หลักนี้บวกกันนะครับ หลักแสน 10 ล่าง หน่วย 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 บวก 054 คงที่ครับ นี่แหละครับสูตร 10 หน่วยบนครับหน่วยบนเมื่อกี้ทำ10 ล่างไป วันนี้มี 10 ล่างกับหน่วยบนครับ 2 หลักนะครับ 2 สูตร วันละ 2 สูตรกำลังดีครับไม่มากไม่น้อยนะครับ ดูไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับ แล้วเราค่อยมาสรุปกันตอนปลายงวดโค้งสุดท้ายกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับช่องเราแนวทางการวิเคราะห์จะเป็นแบบนี้ครับ แต่ท่านที่สนใจจริงๆ ผมมีผมไปพิสูจน์มาครับ ผมไปได้ไอ้แผ่นนี้มานะครับผมลองทำสูตรกำลังวันดู แผ่นเขียวนี่ครับไม่ทีเด็ดจริงครับ ผมกับฝีมือเลยนะครับเอาไปดูนะครับ แล้วก็ไปไล่สถิติดูนะครับ เข้า ฮานอยพอสมควรนะครับนวนอยธรรมดานอยวีนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ใช้ได้หมดครับ ลองดูใช้ได้หมดนะครับ แล้วแต่ทั้งหมดมันแต่ละวันจะมีอยู่ 40 ตัวนะครับ มี 40 ตัวแต่ละวัน ก็คิดเอานะครับ ตั้งแต่วันพุธที่แล้วมา จนถึงวัน นี้วันเสาร์10 วันครับ ยังไม่หลุดเลยครับแผ่นนี้นะครับ แต่อาจจะไม่เข้า 100% นะครับ หมายถึงว่าเข้ามาไม่เข้า 100% เช่น2ตัวบน 2 ตัวล่างฮานอย แล้วก็ฮานอย B AP นะครับ ลองไปไล่ดูแล้วก็สปป.ลาว สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยว่ามีตัวเลขในอยู่ในชุดแผ่นเขียวนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าอยากได้เข้าไปในไลน์กรุ๊ปนะครับไลน์กรุ๊ปของเรา นะครับ ตอนท้ายผมจะมีข้อมูลในการเข้าไลน์กรุ๊ปนะครับ ไปดูได้ไปขอเพื่อนๆนะสมาชิก ผมแจกจ่ายกันหมดแล้วล่ะเขามีเกือบทุกคนแล้ว ก็เห็นกับตาทุกคนนะครับ พิสูจน์กันได้นะครับว่าจริงไม่จริง เราก็ลองไปสอบถามกันดูในกลุ่มไลน์กรุ๊ปดูนะครับ ว่าแผ่นเขียวนี่แรงจริงไหมปังจริงไหมนะครับ ลองดู ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เพราะผมใช้มาประมาณ10 วัน นะครับ10 วันมันก็มีผลลัพธ์ตามนี้แหละครับ ถ้าเกินหน้านั้นก็ไม่รู้มันต้องครบรูปลองใช้ดูสักเดือนหนึ่งลองดูแล้วผมจะพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไง มากลับมาปักหลักหน่วยบนนะครับ ว่าเป็นยังไงหลักแสนหลักสิบ ล่างแล้วก็หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1บวก054ของที่นะครับ4บวก8ครับเป็น12บวก7เป็น19บวก0เป็น19เลข9เดินหน้า5เป็น14เอาเลข4 4บวก4เป็น8 948ครับผลการออกหน่วยบนนะครับออก924ครับ16 ธันวาคม924 4เข้าหน่วยบนโอเคครับถูกต้องงวดแรกนี่แหละครับหน่วยบน คัดเหลือจาก10เหลือ9เหลือ3ตัวนะครับเราก็ลองดูนะครับว่าจะเข้าหน่วยบนไหม งวดต่อมา5บวก9 14บวก8เป็น22ครับ ได้เลข2เลข7เลข1 30 ธันวาคม541ครับ541 1ก็เข้าหน่วยบนครับโอเคครับ2งวดผ่านไป ต่อไปครับ5บวก8 13บวก6 19 9 4 8ครับ ออก68ครับ68โอ้ไม่ใช่ครับ774ครับ7 7 4แหมผมมองไม่เห็นหน่วยล่าง ทั้งหน่วยล่างหน่วยบนนะครับสูตรนี้โอเคครับ3งวดผ่านไปยังไม่ผิดพลาดหน่วยบนปักหลักครับ หลักแสนหลักสิบล่างหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1บวก0 5 4ของที่4บวก6เป็น10บวก2 12เลข2เลข7เลข1ออก2 2 7ครับ2 2 7นี่3ตัวบนไปเลยครับ สวยงามจัง4งวดผ่านไปครับงวดต่อไป5บวก0บวก9 14ครับ4 9 3ออก403ครับ สวยงามครับ3ก็เข้าหน่วยบน5งวดผ่านไปยังไม่ผิดพลาดคำนวณกันเพลินเลยครับ7บวก9 16 17 18นะครับ8 3 7 1 มีนาคม9 3 8 8เข้าหน่วยบนโอเคครับเรียบร้อย ถึงวันละผ่านงวดผ่านไปเรียบร้อยครับต่อมาครับ8บวก9 17บวก4เป็น21ครับ21นะครับ1 6 0ออกอะไรครับ4 4 6 6เข้าหน่วยบนโอเคครับเรียบร้อย7งวดครับไม่ผิดพลาดนะครับสถิติสูตรนี้ มาดูงวดที่8หลักแสนเลข5ครับ10ล่างเลข7หน่วย3ตัวหน้า1เลข6ผลรวมคือเท่าไหร่เอ่ย18ครับได้เลข8 8บวก5 13ได้เลข3 3บวก4เป็น7 8 3 7รอผลครับ1 เมษายน ปักหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยบนนะครับหน่วยบนขอโทษครับ7งวดสถิติเลข8เลข3เลข7รอผลครับ1 เมษายน ช่วงท้ายมีข้อมูลในการเข้าไลน์กลุ่มนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ แนะนำไลน์นะครับไลน์กลุ่มสำหรับสมาชิกสนทนาและเปลี่ยนข้อมูล สูตรคำนวณรัฐบาลไทยลาวฮานอยครับของ KTV กับ DTV ครับเราใช้ภายใต้ชื่อ Line ID นะครับ KTV CHANNEL KTV Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับมันไม่มีใครทราบได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ